อาหารของฉัน ไหนมาลองชิมฝีมือของฉันหน่อยสิเฮ้ยว่ามันอร่อยไหม ชึบจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ อืม <laughs> ฝีมือฉันเนี่ยมันเจ๋งสุดๆเลย โห ไก่เนี่ย เนื้อแน่นสุดๆไปเลย อย่างเจ๋งไปเลยล่ะ <laughs> เล่นสนุกจังเลย เล่น Harvest Moon แล้วสนุกจริงๆ ฮ่าไหนมาดูหน่อยสิ ว้าว โอ้โห สุดยอดไปเลย ฉันนี่มันเก่งจริงๆ โห ฉันชนะอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ตาไหนก็ชนะ เพราะฉันน่ะเป็นคนเก่ง เฮ้ย เหนื่อยจัง ไม่ได้เหนื่อยหรอกนะ เบื่อด้วยอ่ะ เล่นตุ๊กตาพากเสียง เสียงจะแตกอยู่แล้วเนี่ย สวัสดีฉันคือโคโรมิ เบื่อเล่นแล้วอ่ะ ทำยังไงดี นึกออกแล้วว่าทำอะไร ฉันก็แค่ต้องแกล้ง พ่อ แม่และพี่นิชาไงล่ะ <laughs> ฉันนี่ฉลาดจริงๆไปเลย ทำไมฉันไม่คิดอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้ว โอ๊ย เล่นดีกว่า <laughs> ยังสนุกอยู่เลย ฉันต้องวางแผนแกล้งพี่นิชา ค่อยลองถัดไปเป็นแม่ แล้วก็พ่อ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาพี่นิชา พ่อและแม่ต่อ <laughs> ฉันจะแกล้งพี่นิชา ฉันต้องไปหาแผนก่อน ฉันแค่ต้องทำของเล่นแตกแป๊บหนึ่ง แบทแบทมารุขอโทษนะ ฉันต้องทำเธอแตก <laughs> แล้วฉันก็ต้องทำเหมือนร้องไห้ <laughs> เอ๊ะมินิชา มินิชา หนูทำของเล่นตกอะแตกเลยอะ <laughs> จริงเหรอน้องไหนพี่ไปดูก่อนนะ เฮ้ยเอาแล้วสิ <laughs> ไหนไหนตัวเนี้ยเหรอ อ๋อใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวพี่นิชาไปบอกพ่อแม่ก่อนนะ ฮ่าเสร็จฉันเสร็จฉัน นี่ไงล่ะ แค่แอบไปก่อน ไปหาไปก่อน ไปแอบก่อนสิ <laughs> แม่น้องทำแบบมารู้หล่น ไหนแม่มาดูหน่อย ไม่เป็นอะไรนี่ลูกไม่เป็นไรทีหลังน้องดูหนูไปบอกน้องนะว่าอย่าทำให้หล่นอีก ไม่แตกหรอคะ ไม่แตกลูก แค่ไปรอยนิดๆ โอเค ไหน ไปก่อน <laughs> เฮ้ยไปดีกว่า พี่ไปบอกน้องก่อนน้องมันไม่เป็นไรนะน้อง โอเคค่ะ หยุดร้องไห้แล้วเหรอ ใช่แล้วสิคะอ๋อ ไหน มาเล่นกลับมาเล่นมือถือต่อดีกว่า <laughs> นี่สิฉัน ก้มลงก้มลงเดี๋ยวแม่เห็นฉัน ชืบ ไม่ต้องก้มแล้ว เข้าลิฟต์ดีกว่า เสร็จเลย ใส่ไว้ในนี้ <laughs> แกล้งพ่อต่อ พ่อทำอะไรอยู่นะ เล่นบอลเหรอเนี่ย แอบส่องจากกระจก เสร็จแล้วสิ โอ้ยพ่อนี่เก่งจริงๆ โอ้ยปวดปัสสาวะ จริงๆ โอ้ เฮ้ เอ้าทำอะไรอยู่ลูก พ่อจะไปฉี่เหรอคะ ใช่ลูกเฮ้ยฉันไม่ต้องวางแผนหรอกยังไงพ่อก็ไปปัสสาวะอยู่แล้ว โอ้ไปล้างมือดีกว่า ไม่อยากปัสสาวะแล้วไม่ปวดแล้ว ล้างมือแทน เสร็จฉันละ <laughs> ไปแล้ว โอ๊ยแม่ดีกว่าเอาสองอันไปเลย <laughs> อุ้ยพ่ออยู่นี่ฉันต้องก้มก้ม ก้ม ก้มสิ โอ๊ยไม่ก้มดีกว่าโอ๊ยก้มดีกว่า ฮี ฉันลืมไปฉันก็วาร์ปได้ โอ๊ยวาร์ปไปที่ลิฟต์สิ3 2 1ฮ่า อย่างเจ๋ง วาร์ปไปสิ3 2แม่ตรงนี้พอดีแอบก่อนแอบ ฮิ อย่างนี้แหละ แม่คะเอ้ามาตอนไหนเนี่ยลูกเอ้ย นี่ ลูกแม่ทำไก่อร่อยมากแต่ตอนเย็นแม่ทำให้กินนะค่ะแม่ <laughs> เฮ้ยแม่ชอบส้อมอันนี้จริงๆเลยส้อมนี้เนี่ยมันดีมากอะ่ะคือแบบเวลาจิ้มอะไรนะจิ้มทีเดียวได้เลยนะเนี่ยส่วนอันเนี้ย ก็ดีมากเลยหั่นดีแล้วมันไม่ได้บาดมากเลยนะมันไม่ได้บาดเลยแหละมีดมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่เวลาหั่นน่ะหั่นออกด้วย นี่ลูกช่วยฝากไก่แม่ได้ไหมแม่จะไปดู TikTok แล้วล่ะแม่อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปช่วยไปบอกพ่อให้ไปเก็บให้ด้วยนะ ค่ะแม่ ดู TikTok ดีกว่า นั่งดูในนี้ดีกว่า ตรงนี้แหละ ฮิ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 มีด เอาไปด้วยแล้วก็อันนี้เอาไปด้วยฮิ ไปสิไปฮ่า เก็บให้หมด แค่นี้แหละแล้วก็ไปแอบ ฮะ โอ๊ยเบื่อเล่นมือถือแล้วไปเล่นเกม Nintendo ดีกว่า Harvest Moon ฮะ เกม Nintendo หายไปไหน ไปเล่นบอลดีกว่าบาสเกตบอล ฮ่าลูกบอลหายไปไหน พ่อไม่เห็นมาล้างเลยแต่แม่ไปล้างเองก็ได้ หยิบมาก่อน ฮะช้อนส้อมหายไปไหน ไม่แล้ว โอโลเอ็มจี หายไปไหนหมด อะไรหายไปไหมพ่อนั่นแหละอะไรเหรอคะ ลูกบาสเกตบอลหาย ส่วนหนูนินเทนโดหาย ส่วนแม่ช้อนแล้วก็มีดหาย ฮะ ได้ยังไงอะ แม่คะแม่เอานินเทนโดไปแอบเหรอคะเปล่าแม่ไม่ได้ทำอะไรเลยลูก แล้วใครเป็นคนเอาส้อมกับมีดเนี่ย แอบนะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแม่ พ่อก็ไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อคะพ่อเอานินเทนโดหนูไปเหรอเปล่าเลย นี่แล้วลูกเอาบาสเกตบอลไปหายเหรอไปเหรอไม่เลยค่ะหนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฮะถ้าไม่มีใครทำอะไร แล้วจะเป็นใครอะคะพ่อก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้ หรือว่าเป็น ทีก้า ทีก้า ช่วยกันหาทีก้าเร็ว เดี๋ยวพ่อหาในนี้เดี๋ยวหนูหาที่อื่นค่ะเฮ้ยทีก้าทีก้าดื้อซนจริงๆเฮ้ย แม่มาช่วยหาตรงนี้หน่อยโอเคลูก โอ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย รู้แล้วอยู่ตรงไหนพ่อแม่มาหาหนูอะไรลูกเจอแล้วเหรอ ตรงลิฟต์นี่คะ ทีก้าเดี๋ยวขึ้นไปในลิฟต์ก็ได้ จริงลูก ทีก้าทีก้าขึ้นลิฟต์กัน ฮ่า ฮะทีก้า นี่มันลูกบอลของพ่อนี่นะ <laughs> นี่มันส้อมของแม่นี่ นี่ก็เป็นนินเทนโดของพี่ ทีก้าเอามันไปแอบเหรอทีก้ามันไปแอบเหรอลูกทีก้ามันไปแอบเหรอ <laughs> ขอโทษค่ะทีก้าลูก เฮ้ยทีก้า เฮ้ยคุณผู้ชมคะตอนนี้ทีก้าเอาของไปแอบอีกแล้วค่ะโกรธจริงๆเลยเมื่อกี้ตกใจมากเลยเห็นของไม่เจอเฮ้ย นี่ทีก้าพ่อบอกแล้วไง เอาแล้วอีกแล้วโดนดุเลยอ่ะ แม่บอกแล้วไงอย่าเอาไปแอบ เฮ้ยนั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มามาก็กดกระดิ่งบ๊ายบายค่ะ ลูก เฮ้โอ้ยผิดอีกแล้ว <laughs> ไงหนูก็ต้องโดนดุ